สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็น VGA Full HD 1083+9 รุ่น YD-VG3911 ค่ะ สาย VGA จะมีความยืดหยุ่นโค้งงอในที่แคบได้เลยนะคะ มีหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ จะมี 1.5 เมตร 3 เมตร 5 เมตร และ 10 เมตร สามารถเชื่อมต่อสัญญาณแบบอนาล็อก สาย VGA 3+9 จะประกอบด้วย 3 สายสัญญาณสีและ 9 สายสัญญาณต่างๆ สามารถรองรับได้หลากหลายอุปกรณ์ เช่น PC TV TV Box Projector Notebook Monitor เป็นต้น ตัวสายของเขาจะมีเฟอร์ไลท์หุ้มปลอกสายคอยตัดสัญญาณรบกวนได้เป็นอย่างดี หัวของเขาจะยึดด้วยน็อตไม่มีหลุดแน่นอนเสียบแล้วใช้งานได้เลยนะคะ สายของเขาจะเป็นสีดำแข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ